ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับรายการชีพจรการเมืองนะครับโดยผมดีเจเบียร์เชียงใหม่นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเป็นผู้ดำเนินรายการแทนคุณมิดไนท์ซันครับวันนี้ที่เราจะมาคุยเนี่ยเราก็จะมาคุยกันในหัวข้อคสช.คณะรักษาความสงบราบคาบแห่งชาติทำได้จริงหรือซึ่งวันนี้เราก็เหมือนเดิมครับมีแขกรับเชิญนะฮะก็เป็นผู้หญิงเป็นนักต่อสู้ แล้วก็สู้มาตลอดแล้วครับกับฝ่ายเผด็จการ แล้ววันนี้เนี่ยก็ต้องระหกระเหนะครับต้องลี้ภัยไปอยู่ต่างประเทศแต่ก็ยังมีหัวใจเป็นนักสู้แล้วก็อยู่เป็นกระบอกเสียงให้พี่น้องประชาชน ก็คือคุณดารณี กิจบุญญาลัยสวัสดีครับคุณดารณีครับ
สวัสดีค่ะคุณเบียร์เรียกป้าดาก็ได้ค่ะ <laughs>
ผมขออนุญาตเรียกสั้นๆว่าพี่ดาแล้วกันนะฮะ
ทุกคนจะเรียกป้าดา โอเคค่ะเพราะว่าอย่างพี่ดานี่นะคะกับคุณเบียร์เนี่ยต้องเป็นป้าไปแล้วอะค่ะ
ครับผม อ๋อครับผม
นะคะ
เดี๋ยวเรียกป้าไปแล้วเดี๋ยวมันจะดูแก่ฮะ
ไม่เป็นไรค่ะจะเรียกเป็นคุณย่าคุณยายก็ได้ค่ะสบายดีค่ะก็คิดว่าคุณเบียร์ก็คงสบายดีเหมือนกันเพราะเห็น
เป็นไงฮะสบายดีไหมฮะ
ผลงานของคุณเบียร์ทำงานในหลายๆด้านนะคะก็ต้องบอกว่าเป็นคนรุ่นใหม่ที่ประดาชื่นชมนะคะก็กราบสวัสดีพี่น้องประชาชนที่กำลังรับฟังรายการชีพจรการเมืองด้วยนะคะ ค่ะ คุณเบียร์เชิญเลยค่ะ
ครับผม ฮะ ซึ่งสถานการณ์ในปัจจุบันนี้เนี่ยก็ดูแล้วเนี่ยนะฮะสงบราบคาบเลยนะประเทศไทยไม่มีใครกล้าหือกล้าอือแม้แต่กระทั่ง
ค่ะ ค่ะ
ทีวีของฝั่งเหลืองฝั่งแดงก็ไม่มีใครที่จะกล้าวิพากษ์วิจารณ์คสช.ที่หลายคนเขาบอกว่าคสช.เนี่ยกำลังทำงานไปได้สวย
ค่ะ
ถามพี่ดานิดนึงพี่ดามองว่าคสช.เนี่ยจะสามารถทำให้ประเทศไทยเนี่ยเดินหน้าเข้าสู่การปฏิรูปให้เป็นระบอบประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ได้หรือไม่ฮะ
ค่ะ ไม่ได้อะค่ะ ยืนยันเลยว่าไม่ได้เพราะว่า เขาไม่ได้ตั้งใจที่จะให้ประเทศไทยนี้เกิดความปรองดองหรือประเทศไทยนี้ปกครองโดยระบอบประชาธิปไตย จากการที่เราบอกว่ามันไม่มีวันจะเป็นได้เพราะว่าวันนี้เนี่ยคนทั้งชาตินะคะในฝ่ายประชาธิปไตยหรือคนทั้งโลกเขาก็ยังมองอยู่เลยค่ะว่าที่เขาบอกว่ารถแมพของเขาเนี่ยใน1 ปีนะอย่ามายุ่งอย่ามาอะไรนะให้มันสงบราบคาบอย่างนี้นะเขาจะเอาประชาธิปไตยมาคืนจับใส่มือให้กับเรา โอ้ยเขาเรียกว่าอะไรนะพูดไม่รู้ไปพูดให้ใครฟังนะคะไม่มีใครเชื่อค่ะแล้วก็ที่บอกว่าสงบราบคาบเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าไม่ว่าจะเป็นใครนะคะเข้ามายึดอำนาจมันก็ทำให้ประชาชนสงบราบคาบด้วยความกลัวได้ทั้งนั้นนะคะแต่ด้วยความจริงแล้วเนี่ยนะคะในประเทศไทย
ฮะ อืม ฮะ อืม
พี่ดาก็ต้องถามกลับไปที่คุณเบียร์ค่ะคุณเบียร์ว่าในประเทศไทยมันสงบจริงหรือเปล่าคะ
ก็
เนี่ย
ลักษณะก็ดูเหมือนกับว่ามันยังจะมีคลื่นใต้น้ำอยู่นะครับประเทศไทย
ค่ะ เนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าถามพี่ดานะคะว่าวันนี้ความสงบราบคาบที่เกิดขึ้นในประเทศไทยแม้กระทั่งเมื่อสักครู่นี้คุณเบียร์บอกว่าสื่อก็ไม่หือไม่อือวันนี้ก็ดูท่าทำท่าออกมาเหมือนกับว่าจะเป็นความใจดีสปอร์ตค่อยๆนะคะว่าจะเอาไปรายงานตัวแล้วก็มีการปล่อยออกมาแต่เปล่านะคะ ครั้งที่หนึ่งต้องบอกพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะคะคนในประเทศไทยที่อยู่ในประเทศไทยแล้วไปรายงานตัวพี่ดาก็เห็นใจนะคะว่าเมื่อคุณอยู่ในประเทศอย่างนั้นนะคะอยู่ภายใต้อำนาจกระบอกปืนนะคะเขาบังคับขู่เข็ญให้คุณต้องไปรายงานตัวคุณก็ต้องไปแล้วค่อยคุณทำให้ MOU UOM มาเลยภาษาไอ้คำพูดตรงนี้ช่วยแปลเป็นภาษาประเทศคนไทยให้คนไทยฟังทีเลยนะคะประชาชนเขาไม่เข้าใจค่ะจะต้องมาพูดอยู่เรื่อยเลยว่าอุ้ยโดนไอ้เนี่ยนะ MOU อะไรคือไปเซ็นสัญญา เขาเรียกอะไรนะถูกเขาบังคับว่าต้องปฏิบัติตาม1 2 3 4ก็พอๆกับตอนที่เรา ถูกคดีความอะไรแล้วก็มันให้ประกันตัวออกมาแล้วก็ห้ามขึ้นเวทีห้ามพูดการเมืองห้ามบ้าห้ามบออะไรของมันนั่นแหละก็อย่างนั้นนะคะเพราะฉะนั้นต้องบอกเลยค่ะว่าคนในประเทศก็จำเป็นที่จะต้องไปอย่างนั้นและถูกข่มขู่คุกคามจึงสงบนิ่ง
ครับ
ส่วนพวกเราเนี่ยนะที่ออกมานอกประเทศต้องบอกก่อนนะคะว่าเราไม่ได้หนีนะคะแต่เราก็คือนักต่อสู้ที่สู้บนเวทีกับพี่น้องประชาชนกับทุกๆคนแกนนำนะคะที่เราประกาศกันไว้ว่า
ครับ
ในเมื่ออำนาจที่มันไม่มีจริงนะคะแล้วก็มันเป็นอำนาจเถื่อนมันเป็นอำนาจของกบฏโจรเนี่ยนะคะทำไมเราถึงต้องไปยอมอยู่ภายใต้อำนาจแบบนั้นดังนั้นเมื่อปี
ครับ
2553 พี่ดาก็
อืม
ออกมาครั้งหนึ่งพี่ดาออกมาเพราะการถูกขู่ข่มขู่คุกคามชีวิต สารพัดรูปแบบของเขาต่างหากและที่สำคัญที่สุดเราไม่ยอมรับให้อำนาจนั้นมาบังคับเราได้ครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะที่ออกมานะคะแล้วก็ต้องใช้คำพูดว่าพอใจเต็มใจที่จะเป็นคนไทยพลัดถิ่นค่ะตั้งใจค่ะเป็นคนไทยตั้งใจพลัดถิ่น
อืม อืม
ไม่ใช่ว่าออกมาเพราะว่าหนีนะคะค่ะ ค่ะเชิญค่ะคุณเบียร์
ก็คือสรุปพี่ดาพูดชัดเจนว่าไม่ยอมใช่ไหมฮะ
ค่ะและไม่เชื่อนะคะว่าเขาจะปรองดองได้เขาจะเอาประชาธิปไตยมาให้เราได้เพราะว่าอย่างที่พี่ดาได้พูดกับ เคยพูดมาเสมอเลยนะคะว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่แปลกที่สุดในโลกนะคะที่มีการทำรัฐประหารยึดอำนาจ
ยังไงฮะ
บ่อยครั้งนะคะยึดอำนาจก็บ่อยครั้งนั่นก็คือทำรัฐประหารที่กับเมื่อก่อนใช้คำว่าปฏิวัติซึ่งจริงๆไม่ใช่ปฏิวัติคือกับหลังหัน360 องศาจากระบบการปกครองที่เป็นอยู่ให้มันเปลี่ยนแปลงไป แต่ประเทศไทยไม่ใช่ประเทศไม่ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองแต่เปลี่ยนแปลงคณะรัฐบาล ดังนั้นพี่ดาจึงใช้คำพูดว่า การยึดอำนาจทุกๆครั้งเนี่ยนะมันเป็นเพราะผู้ปกครองนะคะห่วงใยในสถานภาพของตัวเองกลุ่มคนผูกขาดประเทศห่วงใยสถานภาพของตัวเองจึงเกิดการเปลี่ยนแปลงผู้ที่ เอามาทำงานนะคะ ในการ บริหารจัดการประเทศตามที่คณะผูกขาดต้องการ
แต่
ดังนั้นเมื่อเขาต้องการจะเปลี่ยนแปลงตรงนี้เนี่ยนะคะเพื่อที่จะกระชับอำนาจของเขาให้อยู่ยงคงกระพันกันอยู่ในกลุ่มคนที่ผูกขาดประเทศเนี่ยดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ยนะคะมันไม่ได้เกิดจากการที่คนไทยเกลียดชังกันแต่มันเกิดจาก คนที่จะต้องการรักษาอำนาจของตัวเองเอาไว้และสถานภาพของตัวเองที่มันสั่นคลอนเอาไว้เนี่ยนะคะ ให้อยู่ในสภาพของตัวเองเหมือนเดิมกระชับความเป็นเผด็จการเบ็ดเสร็จเอาไว้เหมือนเดิมดังนั้นจึงสร้างสถานการณ์โดยการ หลอกลวงนะคะใช้ประชาชน ทำร้ายเข็นฆ่าประชาชนโดยมีกลุ่มคนอยู่ตรงหัวหัวไม่กี่คนนะคะที่เป็นคนชั่วในประเทศนี้ที่ชอบเรียกตัวเองว่าคนดีเนี่ยนะคะคนกลุ่มนี้ต่างหากนะคะดังนั้น พี่ดายกตัวอย่างง่ายๆค่ะว่าวันนี้บอกว่าจะทำให้เกิดการปรองดองเราจะต้องสงบราบคาบเชื่อฟังเขาอย่างนู้นอย่างนี้งั้น กี่ยุคกี่สมัยมาแล้วคะที่จริงๆเราก็ไม่เคยหือเคยอือนะคะและอย่างเช่นวิธีการของเขาวันนี้เนี่ยนะคะที่จะให้เราเนี่ยอยู่ภายใต้ตรงนั้นไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวจะดีเองอย่างเงี้ยขอโทษคนจะใช้ควายนะคะมาจูงจมูกได้เราคิดเองทำเองได้ค่ะให้เราเลือกคนบริหารประเทศของเราเองได้ ใช่ไหมคะไม่ใช่ว่าคุณมาคิดแทนเราแล้วคุณไม่พอใจคุณก็ เอาออกไปโดยวิธีการสร้างสถานการณ์ถ้าการสร้างสถานการณ์นั่นก็คือสร้างให้เกิดความเกลียดชังของคนในประเทศให้ทะเลาะเบาะแว้งกันคือมึงเป็นคนสร้างสถานการณ์แล้วเสร็จแล้วมึงก็ลุกออกมาว่ามึงเนี่ยจะมาหย่าศึกนะคะคือไม่ว่าคนสร้างสถานการณ์หรือคนที่วันนี้กำลังจะพยายามจะทำให้บ้านเมืองสงบลงมาเนี่ยมันคือคนคนเดียวกันนะคะคุณเบียร์
อืม
เพราะฉะนั้นมัน
แต่ว่าทางประยุทธ์เนี่ยเขาก็บอกผ่านมาทางรายการคืนความสุขเนี่ยนะฮะเขาก็บอกว่าคนที่เห็นต่างเนี่ยก็ต้องมาหาทางที่จะอยู่ร่วมกันแล้วก็มาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมตรงนี้พี่ดามองเห็นว่ายังไงอ่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็การที่ทุกๆคนนะคะถ้าเราทำผิดคดีอาญาประชาชนเนี่ยนะคะก็เข้าไปสู่กระบวนการยุติธรรมนั่นก็ว่ากันไปแต่วันนี้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องการเมืองนะคะคุณจะเอาพวกเราเข้าไปสู่กระบวนการยุติธรรมอย่างเช่นเขาบอกว่าพวกที่ออกไปต่างประเทศเนี่ย ถ้าคิดว่าตัวเองไม่ผิดก็กลับมาสู้คดีสิอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ประเทศไทยเนี่ยตลอดเวลาที่ผ่านมาที่ปกครองโดยระบอบเผด็จการเบ็ดเสร็จเนี่ย มันไม่ได้มีการใช้ อะไรนะคะบังคับใช้กฎหมายอย่างยุติธรรมดังนั้นพวกเราเนี่ยพวกที่ถูกระบบกล่าวหานะคะไม่ใช่ไต่สวนคือมันแยกความผิดใส่ให้เราก่อนนะคะแล้วมันก็สร้างอะไรนะคะหลักฐานขึ้นมาเพื่อที่จะมาใส่ร้ายเราอย่างเช่นในประเทศไทยเนี่ยคนไปสอบสวนนะคะเชิญไปรายงานตัวเสร็จแล้วก็ใส่ข้อหาอย่างน้องเปิ้ลกฤษสุดาอย่างเงี้ยนะคะดูเถอะค่ะเด็กหน้าตาอ่อนๆอย่างนั้นความจริงยังเป็นนักศึกษาด้วยซ้ำไปยังเรียนไม่จบด้วยซ้ำไปวันนี้เนี่ยข้อกล่าวหาร้ายแรงถึงขนาดมีอาวุธสงครามบ้าบอคอแตกเนี่ยคือกล่าวหาไม่ใช่ไต่สวน ดังนั้นเราจะกลับไปเพื่อที่จะไปขึ้นศาลที่ไม่เคยมีความยุติธรรมกับเราในขณะเดียวกัน
อืม
พวกมันพวกกบฏโจรทั้งหลายแหล่เนี่ยนะคะยึดอำนาจก็ยึดบ่อยมากประเทศไทยฉีกรัฐธรรมนูญก็ฉีกบ่อยมากแล้วนอกจากนั้นคนที่เป็นเกิดการยึดอำนาจแต่ละครั้งเนี่ยนะคะถ้ายึดอำนาจไม่สำเร็จคือคนละพวกกับมันเนี่ยนะคะก็โดนจนถึงประหารชีวิต ก็มีมาแล้วแต่อย่างพวกมันเนี่ยนะคะยึดอำนาจเสร็จปุ๊บเนี่ยฮะเขียนกฎหมายขึ้นมาล้างผิดตัวเองหมดเลยอย่างไอ้เมื่อปี 49 นี่ก็มาเขียนรัฐธรรมนูญชั่วคราวขึ้นมาแล้วก็เป็นรัฐธรรมนูญเฮงซวย 50 เนี่ยมาตรา 309 นะคะผิดชาติที่แล้วผิดปัจจุบันผิดอนาคตนี่ไม่ผิดทำอะไรเนี่ยนะคะจะไม่ผิดตอนนี้ก็แปลงร่างมาเป็นรัฐธรรมนูญชั่วคราวปีมาตรา 48 เพราะฉะนั้นมันอยู่ในประเทศมันไม่เคยมีอะไรผิดเลยอะแล้วมันจะเอาเราไปสู้คดีกลับไปสู้คดีของเรากับพวกมันสู้คดีเห็นไหมคะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วไอ้ม้ากับไอ้เทือกก็หลุดคดีสั่งสังหารหมู่ประชาชนเมื่อปี
ฮะ
53นี่
อืม
อย่างเงี้ยค่ะนี่เหรอคะจะปลองดอง ค่ะคุณเบียร์
แต่ พี่ดาก็คือไม่มั่นใจในเรื่องของกระบวนการยุติธรรมในประเทศไทยอย่างที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ไม่มั่นใจค่ะมั่นใจค่ะว่าไม่ยุติธรรมค่ะ
อ๋อมั่นใจว่าไม่ยุติธรรม
แล้วก็ไม่เชื่อ <laughs> มั่นใจว่าไม่ยุติธรรมแล้วก็มั่นใจว่าจะไม่กลับไปสู้คดีทั้งไม่ว่าจะคดีอะไรเพราะพี่ดาไม่ได้ยอมรับว่าเป็นความผิดพี่ดาจนปัจจุบันนี้พี่ดาว่าพี่ดาและคุณเบียร์เราไม่มีความผิดใดๆเลยนะคะ และโดยเฉพาะยิ่งมาตรา
แต่คุณ
112 ที่จะมายัดใส่พวกเราเนี่ยหรือไอ้มาตราอะไรที่จะมาโยนใส่น้องเกศสุดาหรือไอ้มาตราบ้าบอคอแตกอะไรจะไปใส่กับพี่น้องเราที่บอกว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเจออาวุธที่นู่นที่นี่ที่นั่นไปจับคนนั้นคนนี้พี่ดามองดูเรื่องวันนี้เนี่ยนะคะที่มันจับอาวุธได้มากมายเนี่ยนะคะพี่ดาขำกลิ้งไปถึงเมื่อปี
ฮะ
49ไปเมื่อปี 53เมื่อปี 53ที่ยิงพวกเราตายไม่รู้เท่าไหร่นะฮะอาวุธในมือเราไม่มีแม้แต่คนเดียว ก็ยังไปสร้างไอ้ชายชุดดำอะไรขึ้นมานะคะแถมเท่านั้นยังไม่พอจับอาวุธมาได้เยอะมากเลยแล้วก็อาวุธแต่ละชิ้นใหม่เอี่ยมนะคะปี
อืม
53 เรียกว่าต้องส้นตีนติดคอนะโดนสื่อเขาสัมภาษณ์สื่อต่างประเทศเขาซักถามเข้ามาในส้นตีนติดคอหมดเลยพูดไม่ออก
ฮะ ฮะ
พอมาคราวนี้มันก็เลยแหมมีการทำให้มันดูเก่าๆมั่งอะไรมั่งนะคะอาวุธประหลาดๆนะคะแล้ว
อืม ฮะ
เราก็คิดย้อนไปถึงเมื่อปีอะไรนะ ปี35เหรอคะ นั่นนะคะที่ไปค้นเจออยู่ในธรรมศาสตร์อยู่ในขื่อในลือในไอ้อะไรนะคะในฝ้าในตึกของมหาลัยธรรมศาสตร์อย่างเงี้ยค่ะพี่ดาก็ยังนึกเลยบอกเหมือนนิยายน้ำเน่าอ่ะที่เมียหลวงเนี่ยไอ้เมียหลวงกับเมียน้อยนะคะแล้วก็จะใส่ร้ายเมียน้อยก็บอกแม่ผัวว่าเนี่ยมันขโมยสร้อยไปยัดอยู่ใต้ฟูกนะคะแล้วไปยัดตรงไหนมันก็ยัดมันเองอะค่ะคราวนี้ก็เหมือนกันอีกอะแล้วเสร็จแล้ววันนี้เนี่ยพี่น้องเราก็ถูกจับมาไม่ว่าเป็นกาดเป็นอะไรก็มาใส่ร้ายว่าเป็นอาวุธพวกนี้หรือมันก็อาจจะหาคนของมันเข้าไปว่าเป็นพวกเราอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ อืม
แล้วก็
อืม
เนี่ยวันนี้ยังมีอีกอันนึงค่ะคุณเบียร์เห็นไหมคะมันมีคลิปออกมาว่า คนเสื้อแดงเข้าไปช่วยไอ้ร่มเกล้าเมื่อปี553ปี10 เมษายนนะคะที่ไอ้ร่มเกล้ามันถูกยิงตายกัน
ครับ
นอนเกลื่อนอยู่ที่ริมถนนนั่นน่ะแล้วเสร็จแล้วก็มีคนเสื้อแดงเนี่ยเข้าไปช่วยนะคะอ่ะมันก็มีมาตั้งกระทู้ขึ้นมาใหม่ว่าอ้าวคนไหนบอกว่าพวกเราไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับมันตรงนั้นเราเข้าไปทำมันไม่ได้เพราะเราอยู่ไกลมากไปเห็นไหมมีภาพว่าเราอยู่ใกล้อ่ะเป็นงั้นอีกแล้วนะคะแล้วพี่ดาก็ดูรูปบางคนใส่เสื้อแดงแต่กางเกงเป็นลายพรางนะคะ
อืม ฮะ อืม
เนี่ยค่ะมันอะไรของมันก็ไม่รู้นะคะคือมันไม่มีอะไรเลยที่จะให้เกิดความยุติธรรมอะไรกับฝ่ายประชาธิปไตยเพราะเขาไม่ได้ต้องการให้ประเทศนี้ปกครองโดยระบอบประชาธิปไตยบอกง่ายๆเลยค่ะว่าเราเนี่ยนะบางทีจะเรียกร้องขออะไรในประเทศทุยแลนด์แดนสยามเนี่ยขอได้นะคะแต่ขอไม่ได้อยู่อย่างนึงคือประชาธิปไตยไม่ต้องขอไม่ให้
ฮะแต่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเขาก็พูดชัดเจนนะเขาบอกว่าเขาเข้าใจถึงหลักสิทธิมนุษยชนแล้วก็เข้าใจหลักสากล
ค่ะ
ตรงนี้พี่ดาจะว่าไงฮะ
แล้วคะ ก็ถ้าคุณเข้าใจจริงๆแล้วคุณมีสิทธิ์อะไรมายึดอำนาจนะคะในเมื่อรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งอย่างน้อยที่สุดหลักเกณฑ์ในการในคำว่าประชาธิปไตยคืออำนาจอธิปไตยต้องเป็นของปวงชนชาวไทยสองสิทธิเสรีภาพบริบูรณ์